สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YUKI ยู เอส เอ นี่จะเป็นคลิปยาวคลิปแรกของช่องเราเลยนะคะ มาแล้วเราก็จะมาทำผมกัน อันนี้ก็คือแบบปกติจะไม่สระผมตอนเช้านะคะ แต่ว่าวันนี้สระ เพราะว่าถ้าสระผมตอนเช้ารู้สึกว่าผมมันจะแบบมีความชี้ๆนิดหน่อยเห็นไหม มันจะแบบมีความฟูๆ ก็เลยชอบแบบสระไว้ตั้งแต่ตอนกลางคืน แต่ว่าวันนี้ก็คือ เมื่อคืนไม่ได้อาบน้ำ <laughs> เครื่องหนีบผมอันนี้ก็คือแบบพกมาจากไทยนะคะ เพราะว่าถ้าแบบมาซื้อที่นี่ก็คือไม่รู้ไงว่าแบบแบรนด์ไหนดีอะไรยังไงนะคะ ทีนี้เดี๋ยวจะมาเลือกเสื้อคลุมนะคะ ใส่ตัวไหนไปดี ข้างนอกก็หนาวอยู่นะ ไหมพรมตัวนี้ละกัน เสร็จแล้วสรุปไม่ได้ใส่ตัวเมื่อกี้นะคะ เลือกมาเป็นแบบคาร์ดิแกนแทน สมุดนะคะ อุปกรณ์ช่วยชีวิตของ introvert AirPods นะคะ sticky note ปากกาดินสอ และที่สำคัญ ซอฟต์พาวเวอร์เมืองไทย ยาดมค่ะ เดี๋ยววันนี้จะใส่รองเท้าคู่นี้ อันนี้คนขับรถมารับแล้ว แต่นั่งรอในรถนานมาก ไปดูเขาเก็บถังขยะ อันนี้ถังขยะก็จะต้องเอาออกมาตามวันที่เขากำหนด ก็จะไปเรียนแล้ว บรรยากาศลงรถมาเขาก็จะเป็นประมาณนี้ เมืองนี้ก็คือมีแต่เขาล้อมรอบ เอากระเป๋ากัน ให้ดูรถคันนี้เท่มาก ไม่มีแบบประตูใดๆ เราก็ถึงที่เรียนแล้ว จะเดินเข้าที่เรียนนะคะ นี่ก็เข้ามาในตึกแล้ว มาถึงห้องเรียนของเราแล้วนะคะ นี่เลยบรรยากาศใดๆ ใบนี้ก็มีไว้ให้ลงชื่อเนาะ ชื่อเรา สถานะ สปอนเซอร์ rank เรียกว่าอะไรนะ ยศ บรรยากาศด้านนอก เพิ่งหายหนาว ต้นไม้ก็คือเพิ่งออกใบนะคะ สวยมาก Say hi.
Oh, hi, how are you?
Can you say hi in Portuguese?
Olá, boa tarde. Como está? Olá.
พี่ปามาทำอะไรที่นี่
มาเรียนหลักสูตรนายทหารค่ะ
เกี่ยวกับอะไรพี่ปาล์มอธิบายหน่อย
อ่าเป็นเกี่ยวกับทหารการข่าวค่ะ ก็เกี่ยวกับการรวบรวมข้อมูลแล้วก็อ่าวิเคราะห์ข้อมูลนะคะทางการทหาร
แล้วแบบว่ามีทหารมาเรียนที่นี่เยอะไหมพี่ปาล์ม
อ่าคลาสหนึ่งมีประมาณ สี่สิบ คน มีทั้ง ยู เอส Army แล้วก็อ่าทหารจากต่างชาติ
แล้วคนไทยนี่มาเรียนกี่คนพี่ปาล์ม
ตอนนี้มีปาล์มคนเดียว
ทำยังไงพี่ปาล์มถึงจะได้มาที่นี่ได้แบบเนี้ย
ต้องเป็นทหารก่อน ก็คือเป็นทหารไทยแล้วก็อ่าของปาล์มเนี่ยเป็นผู้หมวดร้อยโทค่ะ ก็คือสมัครสอบกับทางยสทบกรมยุทธศึกษาทหารบกนะคะ
อืม
Hello, how are you?
Can you explain more about this one?
Okay. That is chili. And Chili is usually a common dish for America, and we have ground beef in there.
Yes. Mm.
We have pinto beans and tomato sauce and tomatoes.
Oh, they looks good, huh?
Yeah, it looks good.
Chili.
It's actually good.
Mm, yeah. I think.
กินกับอันนี้ด้วยพี่ปาล์มแปลกดี ตอนแรกแบบนึกถึงแนวแนวแบบสปาเกตตีอะไรแบบเนี้ย
Mm.
Okay. Okay. Who cooked it? Did you cook it?
I did.
Oh, you did. Oh, delicious.
Thank you.
เอาพี่ปาล์มชิม เป็นไง
Mm.
รสชาติเป็นไง ตอนแรกเขาบอกว่า
เหมือนกินสปาเกตตี้
And so different people will make their version of chili, and people pay to taste their chilies. Some people will have very high chili.
Mm.
That's one of the things they do often around here. They'll have a chili cook-off. Yeah. They're making a big deal out of it, and it really isn't, you know, kind of fake. Okay. So let's move on to some other ones. Let's see if we can.
บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บบ๊ายบายสิ <laughs> บายถึงบ้านแล้วจ้า กินอะไรดีนึกก่อนนึกไม่ออกเลย
แต่ยังมีอยู่เรื่องหนึ่งคุณกำลังซ่อนในตั้งแต่นาทีที่เฮนรี่เกิดคุณกลัวมาตลอด ว่าเขาอาจมีความรุนแรง
เอาติดกระเป๋าไว้ เพื่อฉุกเฉิน
ยี่สิบเหรียญเอาไปซื้ออะไรวะเนี่ย
กินข้าวได้บ้างมื้อนึง
โอ้โถ ขอบคุณครับ
ไปคอมเมสซารี่
อือฮึ
ก็จะไปนั้นไหมตลาดเกาหลีป่ะ
เอาเลยเหรอ
ฮะ
ไปก็ได้นะ ไปไปซื้อกิมจิ เกาหลี มาร้านเกาหลีอีกแล้วจ้า เหลือหนึ่งขวด พอดีเลยน้ำปลา อืม หมดแล้วยังเหลือกี่อัน
เหลืออยู่อันหนึ่ง
และแน่นอนว่าสิ่งนี้ขาดไม่ได้ นั่นคือกิมจิของเรา เอาไซส์เล็กหรือไซส์ใหญ่ดี ถ้าไซส์ใหญ่เท่าไหร่ ไซส์ใหญ่สิบหก อันเล็กเก้า
ตลาดกลางอ่ะ
อันที่เราเคยซื้อเหรอ จะเอาเส้นนี้ไปทำจับเชง ครั้งที่แล้วซื้อแบรนด์นี้ไป เพราะว่าลุงที่นี่บอกว่าอร่อย แต่ Chat จี พี ที บอกเราว่า แบรนด์นี้คือ number one ก็เลยจะเอาไปลองนะคะ นี่มันจะมีผักต่างๆ
내 오이, 오이고 참외고 다 키워 먹기만 해라 그냥.
พ่อบ้านเขาจะไปหยิบรถเข็นมานะคะ หน้าที่ประจำ ไปจ้า นางกำลังบ่นว่าถ่ายแต่วิดีโอ พามาดูตรงนี้กันบ้าง มะม่วง ไป Google มาบอกว่าพันธุ์เนี้ยหวานมาก เนี่ยพันธุ์เนี้ยพันธุ์เนี้ย แต่พอซื้อไปอ่ะ เปรี้ยวสุดๆคุณนะ เนื้อจะเป็นแบบนี้เลย สีก็แบบสวยอยู่นะ คือเหลืองแล้วอะแต่ว่าแบบยังแข็งมากอยู่เลยนะคะ ขนุนเนาะ